สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็ พ้อกับสองสาวสาละวันเนาะ ดนแล้วเนาะพี่น้องบ่ได้ให้พี่น้องเขามื้อนี้บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่ง สวนเนาะ มื้อนี้สิ พาพี่น้องมาเบิ่งสวนนำกัน มันก็สิรกแล้วพี่น้อง เอ้ยลุกแต่นั้น เราเสียแล้วรอบหนึ่งมันก็สิรกแหน่กับ เพราะว่าเราบ่ได้อยู่เรือนเรา ออกไปดำนาเนาะพี่น้อง อันนี้คือ รังมดแดง อันนี้มะเขียบไปช่างวะ มะเขียบหอมพะรดวะ มาประมาณนี้แหละพี่น้อง ตอนนั้นก็ตัวนี้มันยังสิบ่ทันล้มเนาะอันนี้ มันล้มเลย ล้มทับสายไฟเลย นี่คือกกกระโพด แม่เราปลูกเนาะพี่น้อง มันก็รกๆหน่อยเด้อ <laughs> เพราะว่าเรา มีแต่ออกไปสวนเนาะอันนี้เออ ออกไปดำนา บ่ฮู้ บ่ได้เบิ่งโตอันนี้แบบว่าบ่ได้เบิ่งโต สวนโตอิสังนะ ดอก ดอกกุหลาบขาว งาม นี่พี่น้อง ใส่น้ำค้าง นี่ มันก็สีม่วงๆเนาะพี่น้องงาม นี่ก็กกมะสีดา ที่เอื้อยเราปลูก กินบ่ทันได้นะพี่น้องแข็ง ดก ได้มากอะ แต่ว่า กินบ่ทันได้นี่วางจระเข้เรา งามขึ้น ผัก มะแงะว่ะ งาม อันนั้นก็แต่กกกระโพดเนาะพี่น้อง มีกกดอกกกหญ้า อืมยังงามเสย หญ้าถมเดี๋ยวนี้ยังงาม <laughs> นี่ว่าสิดา หลายให้มันบ่ทันสุกเนาะ คันมันสุกก็ ส่ำสิกิน ผักหอม หอมน้ำ ข่า งามแรง โอ้หญ้าเนาะ เพียงแอวพู้นน่ะ นี่คือกกกล้วยน้อยเนาะพี่น้อง กกกล้วยน้อยนี่เราสิเอากิน เราสิกินหัวเนาะ ยามแล้งเราก็สิกินหัวเอา ยามนี้ใบมันก็สิงาม ยามแล้งบ่มีใบเหลือแต่หัว เราก็กินหัว ว่า เผาก่อน มีผักตึมลืมเนาะพี่น้อง อุ้ยงามแฮง อุ้ยอยู่เทิงมุกอะไร นี่ก็ <laughs> เราเองปลูก <laughs> เอื้อยเราปลูกหั้นบ่ได้กิน เราปลูกพอแบบมียอดมีช่างแหน่ แม่เราปลูกก็พอมียอด เอื้อยเราปลูกบ่เป็น หยังอะ หมักอึ เสือหมักอึ เออ ยอดสลับกันกับหญ้าเลย อืม ก็งามอยู่ กำลังขาเนาะ ผักอีตูพี่น้องอาจสิจื้อแต่บ่อนนี้นี่ บ่อนหญ้าหกๆอะลีอะลอ ผักมะแงะมันก็ใหญ่ขึ้นเนาะ เราเสียหญ้าออก อันนี้มันขึ้นมาอีกเนี่ย นี่ผักอีตูตอนนั้นกกส่ำนี้ ส่ำกกหญ้านี่แหละ แต่ว่าตอนนี้เป็นอุ่ม งาม มันเป็นสังอันนี้ มันกูดบ่ แต่ว่าก็งามเด้พี่น้องนี่ มันกำลังเริ่มสิดอก นี่ก็สวยอะซะ เครือหมากบวบ หมากหนึ่ง งาม ว้าย มีอีก นี่พี่น้อง หมากบวบสั้นเนาะ บ่แม่นหมากบวบยาว หมากบวบยาว นี่ก็ผักมะฮะ ผักมะฮะนี่ก็พอได้กินเด้ อุ๊ย นี่ก็ผักมะฮะ เกลือตัวใต้นี่ก็คือกกถั่วพูเนาะพี่น้อง สิได้แฮง เอา มีหมากนะ เบิ่งต้นเพนอยากกินกับตำบักหุ่งบ่เห็น <laughs> เอ๊ะ เราบ่ได้เปิดเบิ่ง ได้หน่วยเดียวเบิ่งหั้น คิดว่าบ่มีหมากก็เลยบ่ได้เบิ่ง โอ้ย แต่สิได้ เน่า ยัง ตัวนี้เน่า ตัวนี้ยัง หมกพริกกะกูดเนาะพี่น้อง หญ้าถั่วเมิดตอม กุดเขากุดเขา กดจากซ้าย เบิ่งหน่อไม้ที่เรา อันนี้แบบ มันเละลงแล้วบ่ นี่ หน่อไม้ สูงเลย โตเราจงให้เป็นกอเด้อพี่น้อง ใหญ่อีหลี <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้า หกยอดเนาะ ตัวมันยาว ตัวนี้ ปองไม้ บ่แล้วอันนี้ยังบ่ทันเอาดินมาถมเนาะพี่น้อง เอาดินถมนี่ก็มันก็สิโป่งงามอันนี้ มันเป็นอันนี้ มันบ่เป็นหญ้างาม นี่ตัวผล ผลออกมาจากขี้ดิน แมง กำลังออกครับอัน เอ้ย ออกมาไหมออกมาไหม นี่ แมงกำลังโป่ง อืม ถ้าเอาขี้ดินถมคือสิงามนะ ถมทั่วหมดโลกอันนี้คือสิงามแต่ว่า ยังบ่ทันมีเวลาถมเนาะพี่น้อง เพราะว่ากำลังพักมื้อนี้ แล้วเสียหญ้า มันสิดา ว่าชมพู อะ ใบกะเพรา <laughs> หลาย อื้องาม สีเขียวอยู่ ผักหอมงามอันนี้ อันนี้หันคือ คืออะซังล่ะ <laughs> เออผักแพรวน้ำ แกงใส่เขียดน้อยแกงใส่เขียดหยังก็ได้ กินกับลาบก็ได้ แม่เอากินกับลาบมันแซ่บ เอากินกับลาบก็ได้แต่ว่า เราบ่มักเนาะแม่เราลกมาปลูก ข้างห้องน้ำ งามอีหลี ผักอีเลิศ นี่ค่ะนี่ผักแพรวโตเราซอยใส่ละ ตัวนี้แบบกินก็ได้คือกัน หน่อไม้โตพอ พันเอาแล้วก็เสียบปะ มันก็ ปรุง อืม มันปรุงแล้วเนาะ เอ้ย เออเฮาตัดกล้วย โอ้ยยังแข็งอยู่ น่ะหน่วยตัวนี้ ก็สิกินได้อยู่ เดี๋ยวเฮาเก็บก่อนเด้อค่ะนึง ได้แล้ว ลูกมันเป็นดำๆเนาะ กินได้ ส่ำนี้แบบเฮาหยิกได้นะกินได้ อืม หวาน หวานแห้ง มาซิดาเข้ามาขอผู้ อืม กล้วย กล้วยเหงา ใหญ่ ยักษ์ยักษ์ ดอกอัญชัน เขาเก็บไปกินกับตำบักหุ่งต้นแห้ง กาสิปิดคลิปเพียง กาสิปิดคลิปแล้วเด้อพี่น้องเพราะ สิไปย่อมจอมเอากล้วยกับเอื้อยอยู่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวถ้าให้มักซิดา ผู้อันนี้สุกเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะตัวเหลืองตัวเหิมอะซังประมาณนี้แหละ บาย